ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อ จากปากชายวัย 59 ปี มีแต่ความรวยความโชคดี ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครั้งแล้วครั้งเล่า ถูกลอตเตอรี่งวด 16 เมษายนทุกปี เพราะทำสิ่งง่ายๆแค่นี้ ล่าสุดปีที่แล้วถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 30 ล้านบาท แต่ยังปังไม่หยุด ถูกรางวัลอย่างต่อเนื่อง จากยากจนติดหนี้ไม่มีเงิน กลายเป็นเศรษฐีมีกินมีใช้ไม่อดอยาก ท่านผู้ฟังครับ การประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา บางคนอาจเชื่อเรื่องดวงชะตา บางคนเชื่อเรื่องโชคลาภ บางคนเชื่อวาสนา เชื่อบุญเก่า ถ้าเพียงแต่เชื่ออย่างนั้นแล้ว ก็รอโชค รอบุญ รอวาสนา วิ่งมาหา เชื่อแน่ครับ ว่ายากที่จะประสบความสำเร็จได้จริง การเชื่อโดยไม่ลงมือทำ จะไม่เกิดผลสำเร็จใดๆขึ้นมาได้เลย มีแต่จะเสียเวลาเปล่า แต่การที่เราเชื่อและลงมือทำ ในสิ่งที่คนทำแล้วได้ผล แม้ว่าไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มายืนยัน ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ท่านผู้ฟังครับ หลายคนผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ใครที่รู้สึกทุกงวดที่ผ่านมา ยังไม่ใช่เวลาของเรา หรือใครที่คิด ว่าที่ผ่านมาถูกหวยบ่อยมากแล้ว แต่ยังไม่พอ และต้องการความปังอย่างต่อเนื่อง ให้ท่านผู้ฟังฟังเรื่องราวต่อไปนี้ และลองทำสิ่งนี้ดูครับ รปภ.วัย 59 ปีท่านหนึ่ง เข้าเมืองกรุงมาทำงานหาเงินใช้หนี้ กว่า 17 ปี นำเลขโควิดซื้อลอตเตอรี่ ถูกรางวัลที่ 1-5 ใบ รับ 30 ล้านบาท ครับชาวบ้านตำบลนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งไปทำงานเป็นรปภ.อยู่กรุงเทพ ถูกรางวัลที่ 1 ฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 จำนวน 5 ใบ ได้รับเงินรางวัล 30 ล้านบาท แล้วได้เดินทางกลับมาหาลูกเมียที่บ้านเกิด ที่ตำบลนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ บ้านเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งตึกครึ่งไม้ นายลบ อายุ 59 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านดังกล่าว และเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่ 1 จำนวน 5 ใบ ได้เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ ตนก็ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา อยู่ในพื้นที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ แต่ประสบกับปัญหาขาดทุน เป็นหนี้เป็นสิน ติดหนี้ธกส.จึงได้ตัดสินใจไปสมัครงานที่กรุงเทพมหานคร โดยได้เป็นรปภ.อยู่ที่ไปรษณีย์ไทย สำนักงานใหญ่หลักสี่ กรุงเทพมหานคร ส่วนภรรยาก็ได้งานเป็นแม่บ้าน ทำงานอดหลับอดนอน เพื่อเก็บเงินมาใช้หนี้ และเอาไว้ใช้เมื่อยามแก่เฒ่า จากวันนั้นถึงวันนี้ กว่า 17 ปีแล้ว ต่อมาเมื่อปีที่แล้ว ภรรยาต้องกลับมาดูแลหลานอยู่ที่บ้าน ตนยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพเพียงคนเดียว ในเรื่องของการเสี่ยงโชค ก่อนที่จะซื้อลอตเตอรี่ ตนจะทำการจุดธูป16 ดอก และฝังเงิน 9 บาทไว้ใต้ดิน เพราะเคยได้ยินมา และคิดว่าทำไปคงไม่เสียหายอะไร จึงลองทำตามทุกงวด แล้วก็ถูกหวยทุกงวดตามมา แต่ไม่มากนัก ตนจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวด งวดละ 10 ถึง 20 ใบ เพราะอยากจะถูกรางวัล เพื่อที่จะได้มีเงินไปใช้หนี้สินเร็วๆ แต่ที่ผ่านมาก็ถูก2ตัวบ้าง 3 ตัวบ้าง ที่ใกล้เคียงรางวัลใหญ่ที่สุด ก็คือถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 ส่วนเลขที่ซื้อนั้นก็ซื้อมั่ว แม่ค้าดึงเลขอะไรให้ก็เอา ในงวดนี้ก็เช่นเดียวกัน แม่ค้าถามว่าจะซื้อเลขอะไร ตนก็บอกว่าเลข 19 เพราะเป็นเลขโควิด ตนคิดว่าโควิดน่าจะให้โชคบ้าง แต่ก็เป็นเลขหวยชุด5ใบ คือเลข 395 919 ขณะนั้น ตนไม่มีเงินซื้อ จึงได้บอกกับแม่ค้าว่าฝากไว้ก่อน แต่ถ้ามีใครมาซื้อก็ขายไปเลยนะ กระทั่งเข้าวันที่ 15 เมษายนแล้ว ก็ยังไม่มีใครซื้อไป ตนจึงซื้อไว้ จนในช่วงบ่ายของวันที่ 16 เมษายน หลังจากการออกสลากรางวัลเสร็จ ตนจึงใช้โทรศัพท์มือถือตรวจดู ปรากฏว่า ถูกรางวัลที่ 1 แต่ก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรมาก จากนั้นจึงได้โทรแจ้งทางบ้านสำหรับเงินรางวัลที่ได้นั้น ก็ยังไม่ได้วางแผน ว่าจะใช้อย่างไรบ้าง แต่ที่หลักๆก็คือ จะนำไปใช้หนี้ธนาคารธกส.แบ่งให้ลูกๆ แบ่งทำบุญ และฝากธนาคารไว้ใช้ในยามที่จำเป็น จากนี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพ เพื่อเก็บข้าวเก็บของและลาออกจากรปภ.เพื่อที่จะกลับมาอยู่ที่บ้าน อย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ทางด้านของนางบานอายุ 58 ปี ภรรยาของนายลบ เปิดเผยว่า นายลบได้โทรศัพท์มาหาตน พร้อมกับพูดว่า สบายแล้ว ตนก็รู้สึกงง ที่แรกคิดว่านายลบติดโควิด จึงถามกลับว่า สบายอะไร นายลบตอบเบาๆว่าถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงิน30 ล้านบาท ตนรู้สึกดีใจมากจะได้ไม่ต้องลำบากกันอีกแล้ว ส่วนเงินที่ได้ ก็จะนำไปใช้หนี้แบ่งให้ลูกๆทำบุญทำทาน และฝากไว้ธนาคารเอาไว้ใช้ยามแก่เฒ่า ท่านผู้ฟังครับ สำหรับวิธีการจุดธูป16 ดอก และการฝังเงิน9 บาทไว้ใต้ดิน เป็นวิธีที่หลายๆคนทำกันมามากครับ ขั้นตอนแรกคือให้เตรียมธูปหอม16 ดอก เทียนขาว1 เล่ม จำนวนเงิน9 เหรียญ น้ำเปล่า1 ขวด ผลไม้ แล้วแต่ความสะดวกในการจัดหาครับ อาจจะเป็น1 อย่าง 3 อย่าง 5 อย่าง 7 อย่าง หรือ 9 อย่างก็ได้ตามสมควร และผ้าขาว ไว้ปูวางของ1 ผืน ครับเมื่อเตรียมของได้ครบแล้ว ให้เราหาที่กลางแจ้ง บริเวณพื้นที่บ้านของตัวเองที่เป็นพื้นดิน ขอย้ำนะครับ ว่าพื้นที่บริเวณบ้านของตัวเอง หรือบ้านที่ตนนอนหลับพักประจำเท่านั้น หลังจากนั้น ให้ปูผ้าขาว วางถาดผลไม้และของบนผ้าขาว จุดธูปเทียน แล้วทำพิธี ขอให้มีสติมีสมาธิให้มากๆจะทำแบบส่งๆขอไปที ขอตั้งใจทำด้วยความเคารพ และสำนึกผิดจริงๆ ท่องนะโม3จบ ตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญครูบาอาจารย์ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีองค์ปฐมเป็นต้น พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ทุกภพทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครอง ดวงจิตกายสังขารตัวของข้าพเจ้า ทุกๆพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาพรหม มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน19ชั้นฟ้า16พรหมา15ชั้นดิน14ภูมิบาดาล21ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพิง พระพาย ที่ข้าพเจ้าได้อาศัยได้ยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ และเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมาและขอถอนคำสาปแช่ง ที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด แล้วจากนั้นให้กล่าวต่อดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าชื่อ บอกชื่อนามสกุลของตนเอง วันนี้ข้าพเจ้าได้นำผลไม้ พร้อมเครื่องบูชาสักการะ มาขอขมากรรม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอภัยโทษ ยกเว้นโทษ อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า ในกายสังขารนี้ด้วยเถิด จะได้โกรธเคือง จะได้จองเวรกับข้าพเจ้าอีกต่อไป บัดนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกผิด และสำนึกในกรรมนั้นแล้ว ด้วยใจจริง แต่ได้จัดเครื่องสักการะบูชา น้อมมาขอขมาต่อท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายโปรดรับ และขอทุกท่านโปรดเมตตา ถอดถอนคำสาปแช่ง ที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำ จากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพ พระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และด้วยญาณบารมี แห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ องค์มหาเทพโปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และขออัญเชิญทุกๆท่าน ทุกๆพระองค์ พระแม่ธรณีโปรดช่วยเปิดทางเปิดแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้วินาทีนี้ตอนนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโชคลาภเข้ามาทุกทิศทุกทาง มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ได้มีปัจจัยในการสร้างสมบุญบารมี ในภพชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดี มีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม ได้เข้ามาช่วยเหลือ ชี้ทางสว่างที่ดีให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ท่านผู้ฟังครับ หลังจากกล่าวจบแล้ว ให้เราขุดดินแล้วเอาเหรียญ9เหรียญใส่ลงในหลุมที่ขุด กลบดินปิดให้เรียบร้อย และปักธูปลงไปตรงหลุมที่เราฝังเหรียญไว้แล้วตั้งนะโมสามจบอีกครั้ง และท่องคาถาดังนี้ พร้อมเทน้ำลงในดินด้วยนะครับปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานังสุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 แล้วใช้มือตบไปที่พื้นดิน3 ครั้งเพื่อเป็นการบอกกล่าวต่อพระแม่ธรณี ครับขอให้ทุกท่านที่ได้ทำ จนครบทุกขั้นตอน ทำด้วยใจที่เป็นสมาธิ และด้วยความสำนึกที่เราเคยทำผิดพลาดมาจงมีแต่ความโชคดี ร่ำรวย เฮงเฮง และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย สาธุ ท่านผู้ฟังครับ หลายคนมีโชคบ่อย บางคนก็อยากมีโชค หรือบางคนก็คิดมากว่าทำไมตัวเองไม่เคยมีโชคเลย นอกจากวิธีการข้างต้นแล้ว หมอปลายพายกระซิบ ยังแนะเคล็ดลับวิธีการถูกหวยบ่อยๆ หมอปลายเผยว่า ขั้นแรก เราต้องปรับพื้นดวงก่อน ถ้าต้องการแบบเร็ว ชนิดขึ้นทางด่วนได้เลย ก็ต้องทำอย่างนี้ครับ 1. สวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎก37 จบ ให้เสร็จภายใน1อาทิตย์หรือ1เดือน 2. ระหว่างสวด ให้จุดธูปบูชาท่านยมควบคู่ไปด้วย 3. จากนั้นให้ซื้อเลขที่ตัวเองต้องการ 4. บ่นกับท่านยม ว่าขอให้ลูกได้เงินจากเลขที่ลูกซื้อ วิธีการในเวลาขอ ก็ให้เน้นจำนวนเงิน โดยประมาณที่อยากได้ จะกี่พัน กี่หมื่น กี่แสนก็ว่าไป จะขอเป็นรางวัลที่1 2 3 แบบนั้น จะได้ยากกว่าครับ และ 5. ขอให้บนกับท่านว่า ถ้าถูกตามที่ขอ จะสวดมนต์บทยอดพระกันไตรปิฎก กี่จบกี่จบ ตอบแทนท่านก็ว่ากันไป แต่หมอปลายขอแนะนำ ให้มากกว่า 37 จบจะดีครับ หมอปลายจึงกล่าวสรุปตบท้ายว่า การทำแบบนี้ นอกจากจะมีดวงมีโชคดีขึ้นแล้ว จะเป็นวิธีอัปเกรดบุญให้ตัวเอง ได้แบบดีเยี่ยมเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับกรรมเก่า และทุนบุญเดิม ในอดีตของท่านด้วยเช่นกัน
นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ